Uncle Man นะครับจะมาเล่นไพ่สวยๆให้ดูนะครับเออ โอเค อ่าเดี๋ยวจะหาก่อนนะครับ อยู่ไหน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 โอเค อ่ะ เอาเบอร์นี้ก็แล้วกันไว้นี้นะครับ อ่า เอา นี่ผมจะเอาไว้ทำนายไว้นะครับอ่าให้ผู้ชมตัดมาให้ผู้ชมตัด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 กี่ใบก็ได้นะครับโอเคได้นี่ตัดวันนี้นะนับดูนับเข้าดาว one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve twelve ค่ะสิบสองใบนะครับสิบสองใบแล้วผมจะมาลงตรงนี้นะครับลงไปสองกอง สองกองตรงนี้อ่า นะครับ ไพ่ใบแรกจะเป็นตัวนะครับเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวของมันแล้วก็นี่ไพ่ไพ่ตัวนี้เป็นดอกนะครับเช่นอันนี้นะครับ อันนี้อ่าอันนี้เป็นโพธิ์ดำนะครับเป็นดอกโพธิ์ดำ อันนี้เป็นตัวมันนะครับตัวมัน the queen นะครับอ่า queen โพธิ์ดำ queen โพธิ์ดำนะครับ ปั๊บอ่าตรงกันพอดีเลยเห็นไหมเออตรงกันพอดีเลย queen โพธิ์ดำโอเค เออถูกต้องนะอ่าเขาทำได้ยังไงใช่ไหมเขาทำได้ยังไง ก็ไม่ยากนะครับ อ่าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อ่า อ่าอย่างนี้นะครับเป็นไพ่ธรรมดาเป็นร้านนะครับเอามาก็ให้ผู้ชมกรีดได้เลยกรีดได้เลยนะครับ อ่ายังไงก็ได้แล้วเรามาดูตรงนี้นะครับมาดูตรงนี้นะ นี่ อันนี้คือตัว A นะครับ A โพแดงนะครับ ตัวนี้คือ A โพแดงเราจะต้องหา A โพแดงนะครับ A โพแดง เมื่อเราเจอ A โพแดงเสร็จแล้วอุ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้นี่ A โพแดงนะเราก็ วางไว้ตรงนี้อย่าให้ผู้ชมดูนะ A โพแดง A โพแดง จากนั้นเสร็จแล้วก็มาให้ผู้ชมตัดนะครับยังไม่ต้องทำอะไรนะครับตัดมาเลยตัดมาเลยตัดมานับเราก็นับดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดใบนะครับเราลงเราลงตรงนี้นะครับเออลงไป อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นดอกตัวนี้เป็น A อ่าตัวนี้เป็นตัวตัวตัวมันนะครับเป็น A โพแดง A โพแดงเห็นไหมครับ A โพแดงนี่นี่ตัวนี้ทำไว้เรียบร้อยแล้ว A โพแดงเออเห็นไหมโอเคนะเออ